ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
หนึ่งสองสามอีกทีอีกที ว้าวไม่มีแรงแล้ววันนี้อ่ะขึ้นแรงอ่ะ one two three โอเคเก่งมาก โอเค แบบนะ เนี่ย รักมากเลย อากาศเย็นค่ะ น้องหมา รัก จุกจุกจุก กินไม่กินไก่ใช่ลูก โอ้ย มีแผนซื้อบ้านที่ แอล เอ ซื้อค่ะ กลับมาสู่การล้างจานเหมือนเดิม ไม่ชอบทิ้งจานไว้แล้วไม่ล้างอ่ะ น่าใช้อันนี้ ของ ซี วี เอส Health ใช้ดี โอเค นี่ ซี วี เอส Health ไม่มีทิชชู่ไปก่อนแล้วกัน สิวดีขึ้นแล้วค่ะ วันนี้ดีขึ้น โอเค ต่อด้วย ขั้นตอนต่อไป เมื่อคืนสุกี้อร่อย <laughs> ดีซื้อตามว่าไงแกงแพนด้า โอ้รัดผมดีๆก่อน อยากสระผมมากพรุ่งนี้ตื่นมาจะแบบออกกำลังกายแล้วสระผมก่อนเลยค่ะ ใช่ไม่เหงามีหมาเยอะ รอสกินแคร์โอเค ก็ step แรกคือไม่ชอบใช้อะไรเยอะมากเพราะว่า ใช้เยอะแล้วผิวมันพังอ่ะ มันเหมือนมัน overload ผิวเราไปนิดนึง คือ product ที่แรงๆก็จะใช้แค่อาทิตย์ละวัน อย่างเช่นแบบ แต่วิตามินซีแบบของ Cathy Doll อะไรเงี้ยจะใช้กลางวันนะไม่วิตามินซีไม่ควรใช้กลางคืน so ก่อนแรกก็ เคล็ดลับของการใช้ เมือกหอยทากก็คือให้ผิวมันเปียกนิดนึงก่อน แล้วมันจะซึมเข้าดีขึ้นอูจะใช้ของ COSRX นะเนี่ย blend เข้าแบบ เป็นเมือกจริงๆเลย ต่อด้วยก็จะใช้ตัว Osmosis ซื้อได้ตรง Amazon หมดเลยนะ ทาลงมาถึงหน้าอกเลย ทาต้นแขนก็ได้ อืม แล้วก็ ต่อด้วยจะใช้ ตัว BioCell ของ Sarah Ford เคนโดสูงกว่านะ ปูไม่สูงกว่าเคนโดแน่นอน สูงร้อยเจ็ดสิบแปด อันนี้เป็นแบรนด์เพื่อนปูต้องสั่งใน ไอ จี อ่ะ จะสังเกตปูส่วนมากใช้เซรั่ม เห็นปะ จะใช้อะไรที่มันแบบเบาๆ ให้ผิวมันหายใจได้ แล้วก็ eye cream ก็ใช้ของ Barbara Sturm รีวิวรอดจากคน toxic จริงๆแล้วอะเราต้องยอมเป็นคนที่คนไม่ชอบ เพื่อที่บางทีอะเราจะ set boundary ตัวเองได้ คน toxic มักจะแบบเรียกร้องนู่นนี่นั่นจากเรานึกออกปะแต่เราจะต้องเรียกร้องกับเขาว่าเราไม่ทำให้ละ แบบเราจะพูดเลยว่า ปูนะเป็นคนที่ตัดคนออกได้ง่ายมาก เพราะปูเบื่อกับการที่โดนคนเอาเปรียบ Boost Osmosis ใช้ตัวนี้เพปไทด์ เพปไทด์ดีมาก ใช้แล้วดีมาก โอเค จบด้วย ลิปมัน คอส อาร์ เอส สั่งจากไหนคะ สั่งทุกอย่างจาก Amazon หมดเลย ดูของ Osmosis กับดู คอส อาร์ เอ็กซ์ แบบยี่ห้อเนี่ย ของเกาหลีอ่ะ ไม่แพง มาใช้ดีมาก แล้วก็ แต่กลางวันก็คือ เคที่ดอลนะคะ จริงๆ แต่กลางคืนไม่ควรใช้วิตามินซีเซรั่ม นี่เป็น First Aid Beauty เยอะมาก First Aid Beauty สำหรับผิว sensitive จะไม่มีส่วนผสมไม่ดี บางทีใช้อะไรที่มันเรียบง่ายสุดอะดีสุด มันจะแบนขนาดนั้นเลยเหรอ ใส่ใส่เดี่ยวแล้วยังแบนอีกเหรอ เวอร์ไปไหมอะ โอเค นี่ไง ใช่ปูทาน้ำมันตับปลาดีมากเลย ขั้นตอนครีมเสร็จแล้วเห็นปะ แล้วก็ ยาแต้มสิว ใช้ของ The Dermis Clinic หมอโจ อยากให้หายแล้วอะ เม็ดนี้อยู่นานมาก เกลียดมากเลยเนาะ พอแบบสิวขึ้นแล้วมันไม่หายอะ คือแบบ โคตร รำคาญ เนี่ยค่ะ ผิว ผิวไปยาก และสุดท้ายขาดไม่ได้ ก็คืออันนี้ไม่ได้โดนรอยดูดนะ นี่ก็ไปฉีดโบท็อกซ์มา เพื่อคลายเส้น เพราะเป็นคนเครียดง่าย ทุกคนจะหาว่าไปทำอะไรมา ซึ่งไม่ได้ทำ ฉีดฟิลเลอร์ปาก จริงๆ ปูเคยฉีดพลาดหลายรอบมาก ตอนนี้ปูฉีดแค่ครึ่งซีซี เพื่อให้เป็นขอบอย่างเดียว ฉีดที่สหรัฐอยู่ หมอไทยที่ปูชอบ ยังไม่เจอแบบหมอคนไหนที่รู้สึกว่า taste ในการฉีดแบบมันตรงกับปู นอกจากหมอโจ้นะ ลองไปเจอหมอโจ้เอา แต่บางที่ฉีดแล้วมันดูตุ่ยอ่ะ โอ๊ย ไอ้มาหล่นใส่หน้า อันนี้คือเซรั่มผม อืม อะไรอีก ปูก็จะใส่ เซรั่มผมจะได้หนาๆ เนี่ยใส่ตรงกลาง แล้วเดี๋ยวนวดเข้าไป โอเค แล้วก็นวด นวด เนี่ยไหมนวดให้ฟูไปเลย นี่ไง โอเค ช่วยแนะนำสกินแคร์กลางวัน ใช้เคที่ดอวิตามินซีเซรั่มใช้ดีมาก แล้วก็ใช้ตัวที่เป็น เดี๋ยวให้ดูตัวที่เป็นไฮยา วิตามินซีใช้กลางวันดีมาก รวมผสมกับกันแดดใช้ดีมาก ปูใช้จริงๆเลิศมากของเขาใช้ดี เอ่อ flip camera นี่ไง ขึ้นขึ้นบันไดแล้วลูก ขึ้นบันได เก่งมาก หนึ่งสองสามเร็ว เอาไม่ใช่เอาขึ้นมา มามาเร็ว มาเร็ว ซิก ขึ้นบันไดก่อนเร็ว ขึ้นบันไดก่อน ขึ้นมาสิ อย่ามากล้าๆกลัวๆมาเร็วเร็ว มันอยากให้อุ้มดูสิ อ่ะอุ้มก็อุ้มอ่ะ อ่ะเห็นไหมพอจะอุ้มก็โดดขึ้นมาเองอ่ะเธอมา ตัวเล็กของแม่ตาข้างเดียว เนี่ย เซรั่มของผมใช้ของวีกมอค่ะ ซื้อได้ใน Amazon เนี่ยจะเตรียมนอนแล้วมา มืดมากเลยอ่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะกุดไนละ